สวัสดีครับ สวัสดีครับ คุณลูกค้าทุกท่านครับผม พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ผมเข้มครับผม หัวหน้าช่างของเต็นท์รถบ้านมงคลครับ วันนี้ครับผม ผมมีรถดีรถสวยรถเข้าใหม่คุณภาพเยี่ยม ราคาถูกราคาไม่แพง มานำเสนออีกหนึ่งคันนะครับผม กับเจ้าคันนี้เลยครับ TOYOTA VIOS ครับผม คันนี้นะครับเป็นปี สองพันสิบห้า ครับผม เป็นเครื่อง หนึ่งจุดห้า รุ่น E ครับผม มาพร้อมกับโปรโมชั่นสุดพิเศษไปเลยครับ ฟรีดาวน์ครับ ออกรถศูนย์บาทไปเลยครับผม และทางเรามีบริการจัดไฟแนนซ์และไปส่งรถให้คุณลูกค้าถึงที่บ้านท่านได้เลยนะครับผม โอเคครับ มาชมตัวรถกันเลยนะครับ ตัวรถคันนี้นะครับผม มือเดียวป้ายแดงนะครับผม สีรถนะครับผมเงาเงาฉ่ำๆเลยนะครับผม มีไฟเลี้ยวกระจกมองข้างมาให้นะครับ เป็นรถบ้านมือเดียวป้ายแดงเลยนะครับผม มีระบบเซ็นเซอร์ถอยหลังก็มีมาให้นะครับคันนี้ สีเงาเงาฉ่ำๆเลยครับผม ดูเลยครับ นี่เลยครับ สีเงาฉ่ำทุกชิ้นแน่นอนครับ คันนี้นะครับมาพร้อมกับล้อแม็กยางใหม่ๆ ดอกเต็มๆแน่นๆทั้งสี่เส้นเลยนะครับ ขับได้อีกยาวไกลเลยครับผม โอเคครับ มาชมภายในกันต่อนะครับผม ภายในนะครับคุณลูกค้านี่เลยครับผม เป็นเบาะกำมะหยี่เดิมๆตั้งแต่ป้ายแดงเลยนะครับผม สวยงามเลยครับ มีระบบถุงลมนิรภัยคู่หน้ามีมาให้นะครับผม เกียร์ออโต้ครับผม สภาพใหม่มากนะครับ คุณลูกค้าดูเลยครับ ดูลายพวงมาลัยเลยครับผมไม่มีสึกไม่มีช้ำเลยครับคันนี้ โอเคครับ มาชมเบาะหลังกันต่อนะครับผม เบาะหลังนะครับผมบอกคำเดียวเลยครับ แทบไม่ได้นั่งกันเลยทีเดียวครับผม ใหม่ๆเงาๆสวยงามเลยครับคันนี้ โอเคครับ มาชมท้ายรถกันต่อเลยนะครับผมท้ายรถนะครับ คุณลูกค้ากว้างมากเลยนะครับผมใส่อุปกรณ์ของใช้นะครับ ได้เยอะกันเลยทีเดียวครับผม และที่สำคัญนะครับ ผมรับประกันเลยครับรถไม่เคยชน ไม่เคยติดแก๊สและไม่มีน้ำท่วมครับผม ผมรับประกันให้เลยครับ โอเคครับ ไปชมห้องเครื่องกันต่อเลยนะครับ และผมขออนุญาตสตาร์ทเครื่องได้เลยนะครับผม จะได้ฟังเสียงเครื่องนะครับว่าเพราะขนาดไหนครับ ติดแล้วครับผม ทีเดียวครั้งเดียวติดชึ่งเลยครับผม โอเคครับ มาชมห้องเครื่องกันช้าๆชัดๆเลยนะครับ เป็นไงครับ เครื่องแห้งๆเลยครับผม สีเดิมๆโรงงานยังอยู่เลยนะครับผมนี่เลยครับ อ่า ใหม่กิ๊กเลยครับ ไม่มีเยิ้ม ไม่มีซึมเลยครับผม แห้งๆเดิมๆเลยครับ และที่สำคัญเลยครับ ผมดึงไม้วัดโชว์กันสดๆร้อนๆไปเลยนะครับ ไม่มีควัน ไม่มีไอเลยครับผม ผมเข้ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ confirm ครับ เครื่องแน่นปึกครับผม และที่สำคัญนะครับคุณลูกค้า เป็นเครื่อง วี วี ที ไอ นะครับผม ตัวประหยัดน้ำมันเลยครับตัวนี้ครับ และที่สำคัญนะครับ เติมน้ำมันจาก อี ยี่สิบ จากโรงงานป้ายแดงได้เลยนะครับคันนี้ นี่เลยครับ ไม่เคยชนหนัก ไม่เคยตัดต่อ ไม่เคยพลิกคว่ำ ไม่มีน้ำท่วม หรือไม่เคยติดแก๊ส ไม่มีแน่นอนครับ ผมรับประกันให้เลยครับผมคันนี้ มือเดียวป้ายแดงนะครับ ครับผมคันนี้ผมก็ขอฝากด้วยนะครับสำหรับคุณลูกค้าท่านใดหารถรุ่นนี้อยู่นะครับ ผมรับประกันไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ยินดีพาช่างมาดูรถมาทดลองขับดูได้นะครับ จะขับใกล้ขับไกลทางเรายินดีเลยครับ หากขับแล้วไม่ประทับใจตรงไหนบอกผมและทีมงานรถบ้านมงคลได้เลยนะครับ ทางเรายินดีบริการแก้ไขให้คุณลูกค้าฟรีเลยนะครับผม ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับผม